นั่นสิ ใช้แชมพูแล้วทำไมต้องใช้ครีมนวด ทำไมแชมพูแล้วต้องมีครีมนวด เอ๊ะ คิดกลับไปที่ตอนเราเด็กๆดีกว่าค่ะ เป็นคนเกิดปี 2500 ค่ะ จำความได้นะคะ ตอนนั้นเนี่ย สระผมด้วยสบู่ค่ะ อย่างเดียวเลย แล้วพอไปโรงเรียนก็จะเริ่มมียาสระผมชนิดซองที่เป็นผงๆ พอโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น ตอนนั้นก็มีแชมพูมีครีมนวด ตอนนั้นมีแชมพูดำ แชมพูไข่ แชมพูไข่มุก ยังจำความได้นะคะ ตอนคุณแม่ดัดผมแรกๆอ่ะ ก็จะเขาเรียกว่าดัดร้อน ก็คือต้องใช้ครีมร้อนนะคะ ไปเผาบนเตาไฟ แล้วก็มาพันที่เส้นผม หลังจากนั้นก็จะเป็นการดัดด้วยน้ำยา เขาก็เรียกดัดเย็นนะคะ แต่ว่าเวลาที่ดัดผมทำผมหรืออบผมเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือผมแห้งกระด้างขึ้น แล้วก็มีผมเสีย มีผมแตกปลาย มีผมสูญเสียน้ำหนักเกิดขึ้นนะคะ ความสำคัญของครีมนวดผมก็เลยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นค่ะ ครีมนวดมีคุณสมบัติในเรื่องของ ทำให้สภาวะต่างๆเป็นกลาง คำว่า conditioner คือทำให้ condition ของผมดีกลับมาดีดังเดิมนะคะ นอกจากนั้นก็ยังเติมความสุขความพอใจค่ะ อย่างเช่นความลื่น การเคลือบผิวของเส้นผมนะคะ ทำให้คุณสมบัติของเส้นผมของเราเนี่ยแข็งแรง สวยงาม ลื่น ลดการกระด้าง ลดการหัก ลดการขาดนะคะ เพราะฉะนั้น conditioner ก็มีความสำคัญในการที่จะใช้หลังสระผม กลิ่นหอมก็ช่วยในเรื่องของอารมณ์จิตใจนะคะ ความพึงพอใจค่ะ ปัจจุบันครีมนวดเติมสารมีประโยชน์ต่างๆได้ทุกอย่างเท่าที่จะเป็นประโยชน์กับเส้นผมเลยค่ะ เราก็เลือกได้หลากหลายนะคะ อะไรที่กินดีกับผมที่เราเคยได้ยินพ่อแม่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังมา เวลาอยู่ในแชมพูสระผมอยู่ในครีมนวดก็ได้ประโยชน์กับผมของเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ วิวัฒนาการของเครื่องสำอางก้าวหน้ามาเรื่อยๆ ไม่งั้นก็คงสระผมด้วยสบู่อาบน้ำคลองอยู่เหมือนเดิมอย่างนั้นละค่ะ ไม่ว่าโควิดจะเกิดขึ้นนานเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็มีเรื่องดีๆในโลกของเราให้เล่าสู่กันฟังอยู่เสมอๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ แล้วเราจะผ่านมันไปค่ะ